ห้องพลังหญิงต้องให้สามสาวชื่อคล้อง ปิ๊งแป้งแจงค่ะ งานเยอะจนวางบน2เตียงไม่พอแล้ว ใน Hotel Art Fair 2024 แป้งต่อสุวรรณเล่าเรื่องสังคมชายเป็นใหญ่ แจงออนอนงใช้ character เด็กหญิงผมหยิก เตือนอย่าลืมความสุขวัยเด็ก น้องเล็กดาวรุ่งปิ๊งหัตถะชูเรือนร่างของผู้หญิง หัวเล็กตัวโตฉีกกรอบความงามตามขนบแถมยังนำงานชุดใหม่เลี้ยงนกหล่นมาเรียกน้ำย่อยก่อนโซโล่ตุลาคมนี้ แม้ทำงานกับแบรนด์ใหญ่จนหลายคนจำลายเส้นได้ แต่การร่วม Hotel Art Fair ครั้งแรกของปิ๊งก็สร้างประสบการณ์ใหม่ ได้เจอผู้ติดตามตัวเป็นๆ ทั้งหมด 30 ห้องบนชั้นที่ 14 ถึง 15 ของโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลสุขุมวิทถูกเปลี่ยนเป็นตลาดศิลปะเมื่อสุดสัปดาห์ ไม่ได้มีแต่ห้องที่มาในนามแกลเลอรี่ แต่มีสีสันของห้องศิลปินอิสระ หวังใช้บรรยากาศสบายๆ สร้างโมเมนต์ระหว่างศิลปินกับผู้ชม
ใครที่สนใจศิลปะอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าถึงได้แบบชิดขอบเตียงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมาก
ห้องนี้ชื่อห้องง่ายมากค่ะ ปิ๊งแป้งแจง
อย่างชุดเนี้ยก็จะเป็นแบบ The Magic Hat ก็คือเหมือนหมวกแห่งความสุข มันเหมือนกับว่า คนเรามีหลายบทบาทหลายหมวกหลายใบ แต่ว่าอย่าลืมหมวกแห่งความสุขที่เราเคยมีในตอนที่เรายังเป็นเด็ก
บางครั้งเราก็อินกับงาน cubism เนี่ยอย่างตรงนี้ก็จะเป็น cubism จ๋าๆบางครั้งเราก็รู้สึกเป็นงานอยากจะเป็น expressionism จัดๆแบบเน้นอารมณ์เน้นฝีแปรงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังพูดเรื่องผู้หญิงกับเรื่อง inner ของผู้หญิง ความรู้สึกผู้หญิงอยู่เหมือนเดิม เราไม่ hard sell ค่ะ จริงๆ hard sell มาก
เมื่อมีผู้ซื้อผู้สร้างก็จะเยอะขึ้น บางทีแบบมีแต่ผู้สร้างไม่มีผู้ซื้อเขาก็อาจจะห่อเหี่ยวใจแบบพิงงานไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยก็ดูแบบ น้อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดมีพื้นที่ให้เขาได้เอาออกมาวางแล้วมีผู้ซื้อมาจับจ่ายเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้กันและกันได้
เข้ามาในห้องแต่ห้องแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันเกร็งแล้วก็มีทั้งบูธดนตรีมีทั้งกิจกรรมอื่นๆ นอกจากมี painting ก็จะมีแบบของอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยก็จะไม่เกร็ง
แล้วศิลปินเก่งไหมคะตอนนี้
เก่งไหม
เก่งอ่ะตอนเนี้ยเก่งอ่ะ
เป็นตลาดแนวไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ จึงไม่ได้เห็นศิลปะแนวประเพณี เยอะเท่า art toy หรือ pop art ที่กำลังเป็นเทรนด์ค่ะ แต่ระดับศิลปินมือรางวัลนำเสนอประเด็นหนักๆ ก็ปรับงานให้ soft เข้าถึงง่าย เหมาะกับ art fair ได้ ศิลปินมอญสอนชัยพงษายังเล่าการต่อสู้ของคนไร้สัญชาติ ผ่านรูปลายนิ้วมือ ซึ่งในกระบวนการขอสัญชาติเคยต้องพิมพ์ซ้ำ ย้ำตัวตนที่ไม่ถูกกฎหมาย โดยรอบนี้ยังใช้สีแดง แต่ไม่เล่นใหญ่เหมือนศิลปะจัดวางที่เคยแสดงในเทศกาลศิลปะ ลดขนาดเปลี่ยนเทคนิคเป็นมัดเชือกสร้างน้ำหนักของสี จนเป็นรูปลายนิ้วมือ โชว์ในห้อง If Not Now Then When ของกลุ่มเพื่อนศิลปินที่ทุกคนเป็นอาจารย์ค่ะ 10 กว่าปีที่เริ่มบุกเบิกตลาดศิลปะในโรงแรม ปีแรกยังเป็นเรื่องใหม่ในไทย มีแกลเลอรี่เพียง 12 แห่งเข้าร่วม แต่วันนี้ผู้ชมเพิ่มหลายเท่า สู่ครั้งที่ 8 ปีนี้ มีตัวเลขผู้ร่วมงาน 4,911 คน ยังมีห้อง Celebrity Curator ที่อาจเป็นไกด์ให้นักสะสมหน้าใหม่ส่อง taste คนดัง เช่นห้องของโอ๊ตปราโมทย์หนุนศิลปินไทยของแท้ค่ะ เพราะสะสมทั้ง Cry Baby ของศิลปินอาร์ตทอยไทยคนแรกที่ได้ร่วมงานกับป๊อปมาร์ทมีผลงานอเล็กเฟสและประติมากรรมของแม็กชาค่ะ ส่วนอีกคนที่มาชมงานตั้งแต่รอบ VIP ดาราสาวโดนัทมนัสนันที่เก็บงานศิลปินไทย และเคยไปร่วมงานประมูลศิลปะ แม้ออกตัวเป็นมือใหม่ แต่มีแนวทางลงทุนกับศิลปะที่กระแสมาไวไปไวค่ะ
มันโตขึ้นอ่ะมันก็ไม่ได้อยากซื้ออะไรที่มันแบบฉาบฉวยเราอยากซื้ออะไรที่อยู่กับเราได้นานๆหรือว่ามันมีความหมายเนี่ยค่ะแต่ว่าเราก็จะชอบซื้องานของศิลปินที่ยังไม่ดังมากใช่เพราะว่าสบายกระเป๋านิด <laughs> ไม่แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเราอยากพอวันหนึ่งถ้าเกิดสมมติเราซื้องานเขาไปแล้วเขาเกิดดังขึ้นมาในอนาคตเราจะได้แบบหุยเราอยู่ในส่วนหนึ่งของการเติบโตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดครั้งที่แล้วเนี่ยค่ะ คนมาก็ 6,000 คน ก็เลยคิดว่าจริง ๆ แล้วพอหันกลับมามองเอ้ยวงการศิลปะมันก็โตขึ้นหลังจากที่ครั้งแรกที่เราจัดอะ เราก็ยังไม่มั่นใจเลยว่ามันจะเป็นยังไง ครั้งนี้ก็คือเหมือน อีเวนต์หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับ art อะสมัยก่อนมันไม่มีอะตอนนี้ก็มีขึ้นเยอะ คนที่มันสะสมงาน art ก็เยอะขึ้น แล้วคนที่เป็น art collector ที่เกิดจากงาน Hotel Art Fair มันก็เยอะ ที่ว่ามันแบบมาถึงแล้วเห็น vibe เห็นได้คุยกับศิลปิน เพราะมันใกล้ตัวมันไม่เหมือนไปแกลเลอรี่
ในเวทีซื้อขายสร้าง connection ยังมีห้องที่ไม่ขายแต่เน้นสร้างแรงบันดาลใจ กับการเป็นศิลปินแสดงงานที่ Hotel Art Fair 2024 ในวัยเลข 5 ของกรทองทั่ว สถาปนิกคนดัง ผู้เปลี่ยนแรงกดดันในยุคโควิด -19 เป็นสีสันบันทึกเรื่องราวชีวิตที่ทรงพลัง ไม่แน่ว่าแรงเชียร์จากผู้ชมในงานและคนใกล้ตัว อาจเป็นตัวเร่งให้คุณกรณ์พาผลงานชิ้นใหญ่ออกจากโรงรถที่บ้าน สู่นิทรรศการของตัวเองในไม่ช้ากริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน